สวัสดีครับ ผมคือนาย Psycho Gamer และตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Pokemon Light Platinum นะครับ ตอนนี้เป็น part ที่ 5 แล้วนะครับแหมเรา เดิน part ที่ 5 แล้ววะหรือว่า part 6วะ แป๊บ กูลืมไปกูเล่น part ที่เท่าไหร่ แม่ part ที่ 6 แล้วนะครับแม่แม่ง เล่นมาไม่เยอะจนลืมทุย นะมันไม่ได้ใส่ใจอะไรมากแม่งเลยลืมนะหลังจาก part ที่แล้วนะครับ เราก็ไปจับคาร์บิคอนที่แม่งยืนขวางทางมานะครับ แล้วก็จับได้นะ จับได้สบายนะใช้ฮันดี้ไปปลุกมัน นะ ไฟแม่งใช้คุยเป่านะ อะไรเนี่ยถนนหมายเลขอะไร วอร์ด วิบลงมาเจอพิกกี้ นี่ครับเราก็ได้เกียร์รอดมาแล้วนะ part ที่แล้ว เราตกปลาดีกว่า อ๋อยังไม่ได้ select อะไร ต้องไป key position ครับพุทรถ select โอเค สวิตอะไรวะ ต้องกด select ดิ register นะ select จุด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  nothing มีอะไรไม่ได้ จุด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  แม่งจุดอย่างไอบอล เราไม่ได้มาตกปลาเนี่ยนะ เราจะมา เล่นเนื้อเรื่องต่อนะ เนื้อเรื่องตอนนี้ยังไม่เข้มข้นอะไรมากเลยครับแม่ ยังเป็นเรื่องเนื้อเรื่องกากาครับทั่วไปนะ แล้วก็ไปกันต่อดีกว่า แล้วเมื่อกี้เรา เฮ้ยทางกลับเมือง แป๊บนึง งงอะไรวะเนี่ย เข้าไปก่อน มาคุยอะไรกับมันตรงนี้วะเนี่ยแป๊บนึง แล้วเมื่อกี้ที่เราเดินมาอยู่ตรงไหนวะ จาก part ที่แล้วอ่ะ เข้าไปดูก่อน นี่ เราเดินขึ้นมาอย่างนี้ดีกว่า ช่างแม่งเถอะนะเราก็มา เล่นกันต่อดีกว่า นะ ตอนนี้เรายังไม่มีจุดหมายอะไรครับอยู่ที่เมืองเล็กๆที่นี่เนี่ยนะ พันชื่ออะไรวะพันเทมทาวน์เนี่ย นะดูแบบก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่นะ ในแพนเทมทาวน์เนี่ย เดินไปเรื่อยเราจะไปถึงเอมเมอรัลซิตี้เอสเมอรัลซิตี้มาไหนไม่ใช่เอมเมอรัลนะ ก็ไม่รู้สึกว่าไม่มีอะไรมากต่อไปแบมบอส แล้วก็ซีนพอร์ต แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็ไปดาดัสแหมเยอะจัง เยอะครับแหมภาคนี้ คง50 part กว่าๆ <laughs> ยาวไปนะ ดูตาแฉะไปเลย มาดีกว่า มาถึงก็มีท้าสู้ เป็นพวกครูเทรนเนอร์ครับไอ้พวกนี้มันจะฉลาดในการต่อสู้หน่อย เฮ้ย นี่ is learning นะ พวกครูเทรนเนอร์เนี่ยมันจะสลัดในการต่อสู้เพราะว่า มันเป็นครูเทรนเนอร์ครับมันหล่อ เฮ้ยนี่ฉลาดครับแม่ใช้ท่า Stun Spore มา stun เราครับ แม่ให้เรานั่นไม่ได้แล้วใช้ Mega Drain ครับแม่ เราก็ติดปลายซี่ครับ ดูครับลิซีดไปดู เราต้องเอา ไอ้นั่นกลับมาก่อนไอ้เผื่อกดโนอีกสัตว์นะ เราถ้าเราโดนท่าลิซีดเนี่ยเราต้องเอาโปเกมอนของเรากลับมาโดยด่วนเลยนะครับเพราะว่า ลิซีดมันเนี่ยมันจะติดอยู่กับโปเกมอนเราไปอีกนานแสนนานเลยนะเราก็โดนดูดไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ รีบนี่เห็นไหม แม่ กลับมาก่อน เอาโปเกมอนธาตุไฟไปสู้ครับ ชาเมเลียน แล้วก็ใช้ท่าเผามันเลยนะ รู้สึกว่าไอ้นี่มันจะใช้โปเกมอนธาตุพืช นะ เสร็จกูละ เรียบร้อย ต่อไปนะคอกัง เอมเบอร์ต่อเผาแม่ง เมื่อกี้มันใส่ท่าอะไรวะลืมเห็นลืมมอง นี่ติด burn เลยครับนะอีกครั้งเดียวตายแล้ว เอื้อตาย สนอแหลกเราสนอแหลกเราใช้ EXP แชร์กับสนอแหลกอยู่ นะ ไปเรื่อย มาเรียง หัวฟาดเตียงทุยไม่ใช่น่าเจออุลตร้าบอลอีกแล้วครับมา แทบไม่ต้องซื้อครับอุลตร้าบอล นี่มีอะไรครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร นี่มีอะไรไหม อ๋อใน ส่วนหมายเลขนี้เนี่ยคอกังเนี่ยมันก็ อยู่เพราะว่ามันอ๋อมันอยู่เพราะมันชอบ พวกไอ้นั่นพวกฝนนะตรงนี้พวกคอกังมันเยอะครับแม่ เยอะเลยพวกกบนี้ นะ จับไว้สักตัวดีกว่าครับอะไรคอกังพรีเวนไกไฮเปอร์กัตเตอร์ลอดบัด กัดแม่ง ทวนเฮียอะไรอ๋อติดพาซี่อยู่ครับกาลาดอส แม่ กำ กลับดีกว่า โอ้วัดอัปเดตอะไร ปิด เป็น โปเกมอน เอา ธาตุอะไรไปสู้ดี แหมเอาเทนทาคูไปสู้หน่อยนะไป แสดงศักยภาพของมันนะ ลงไปมีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีอะไรครับลงมาทำเหี้ยอะไร ทางรอควายครับแม่รอควายจริงๆ หมอออกไปนี่จิ๊บ <laughs> ไปดีกว่าไปต่อยังไงเราต้องสู้กับไอ้ครูเทรนเนอร์ตัวนี้อยู่แล้ว เบื่อมากเลยเวลาสู้กับพวกครูเทรนเนอร์เนี่ย ผมแม่งฉลาด นะ เรามีท่าอะไรบ้างครับ Contract นะต้องรัด เลือดลดไม่เยอะอะไรมากลอง Supersonic นะทำให้มันงง โอเคนะแล้วมันก็ is itself เยี่ยมมากครับ แล้วก็ Poison Sting ให้มันติดพิษไปเลย with super effective yes เยี่ยมนะ ธาตุพืชเป็นแพ้ไอ้พวกพิษนี่เอง นะ Poison Sting อีกจิ้มแม่ง เพื่อ it has itself แล้วก็ติดพิษตาย เยี่ยม เยี่ยมมากเลยครับ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับธาตุพืชมันแพ้ นี่มันต้อง Supersonic ไปด้วยนะนี่อย่างนี้ครับ เป็นท่าอะไรที่เยี่ยมยอดมากเลยครับผมชอบมาก Poison Sting จิ้มนี่โอ้ยสงสัยไม่ มันไม่นั่นมากเว้ยมันไม่ค่อยรุนแรงมาก Acid นี่นะ ลืด แรงอยู่ ใช้ท่า Acid สาดกดนี่แน่ลืด Confuse โอ้ยเจอท่า Stun Spore เจอหลายตัวแล้วเนี่ย กำ ต้อง Acid จะเยอะ มึงจะ stun ที่อะไรเล็กนะ ไอสัตว์ Stun Spore อ๋อ no มันไม่หาย stun เนี่ยเป็นไรวะ กำ Poison Powder ไม่โดนนี่แหละ Acid โอ้กว่าจะผ่าน อ๋อ มันเรียนท่า Headbutt แล้วอันนี้ท่าเมเนเซีย Forget about something and happy that is oh no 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 มันทำให้ SP Special Defense ของเราเยอะขึ้นท่านี้ นะแต่มันจะทำให้เราลืมบางอย่าง What Hacken Belly ดำ ไม่สมัย Attack Y Scarfishing HP ไม่เข้าใจ กำ <laughs> สงสัยอย่างนี้ เอา Defense เข้าออกนะ โอเค ตัวต่อไปคอกัง นี่เอาอะไรไปสู้ดี สนอนแรกไปสู้นี่แหละ เอาท่าไปดีดำดูดิไม่เอา Headbutt ก่อนหรอกว่าไม่ต้องลองอะไรมากครับเอาท่าที่ยิงแรงดูว่าครั้งเดียวตายไอ้เหี้ยโคตรโหด แบ็ค ดูสิมี item อะไรที่ ทำให้เราโอ้ไม่ค่อยไม่มีอะไรเลย นะสงสัยต้องกลับไปฮิวแล้วล่ะ มันอยู่ไม่ได้ครับไม่ฮิวมันอยู่ไม่ได้ครับ โปเกมอนเรามันติดพาเลซี่ครับ มันไม่อยากซื้อพาเลซี่ฮิวเลย มันเปลือง รักษาดี นะผมเราเป็นพวกประหยัดครับแหม แล้วเบอร์รี่มันไม่ค่อยมีให้เก็บเลยไงวะ แล้วก็มีท่าถีบอยู่แต่แม่งไม่ตั้งเบอร์รี่มาให้เราเลย นะภาคแฮกมันแฮกไม่สมจริง วัด เจออะไรอ๋อวูเปอร์ตัวนี้โปเกมอนภาคโก น่ารักดีครับจับมาไว้ดีกว่ารัดแม่ง โหแม่ง Slam Acid สาดกดใส่แม่งวืบ not very effective เจอ Slam อีก Acid อีก Water Gun not very effective เอามาทำไม Poison Sting นี่นะ not very effective ไอสัตว์ เอ้าเผลอกด run อีกอดจับเลยกูช่างมันครับเฮ้ยตรงนี้มีโปเกบอล เย้ได้อีเทอร์มาครับ นี่ Headbutt ฟืบ Headbutt เจออะไรไหมไม่เจอ Headbutt Headbutt ไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออ อะไรแม่งวะ โอ้ไปต่อไปต่อ โอ้ อะไรใครมาอีก ไดมอนด์ It's been a while I was road สันแพ้ มิสแวมมันวิ่ง อ๋อ แพ้สแวม มันวิ่งอยู่ วิ่ง รอบๆเป็นวงกลม and ฉันก็จบมันที่อยู่จบอยู่ที่นี่ มันเป็นอะไรที่แบบแข็งแกร่งมากเลย ฉันต้องเรียน ฉันต้องฝึกฝนให้หนักกว่านี้แหละ ฉันจะโชว์แกเอง มันเจอโปเกมอนครับแหม แล้วมันก็แพ้โปเกมอนกำแล้วมันก็มาพานใส่เรา โอ้ มีกัส มี Ghost โอ้โห Ghost เราต้อง Acid สาดใส่แม่ง มีซาดเอฟเฟกตีฟโอ้มันใช้มีลุก โอ้ยเราหนีไม่ได้แล้วตอนนี้ ใช้ถ้ามีลุกเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ เปลี่ยนโปเกมอนไม่ได้อ่ะ เออ ต้องสาดตัวใส่มันอย่างเดียวอะ Curse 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 เนี่ยมันจะแบบทำให้ไอคนที่ใช้ท่านี้เนี่ยแบบนั่นอะเลือดลดแรกด้วย55 XP 50% เออ แต่มันก็เราจะทำให้โปเกมอนกลัวด้วย โอ้กำ Acid แม่ Spike Acid แม่ง นี่ครับเจอ Curse คำสาปตายเลย เอาอะไรไปสู้ดีโพโลเนา Water Gun แม่งลิกไอสัตว์ ติดพายซี่กำเอเลคิดตัวต่อไปธาตุไฟฟ้านะครับธาตุไฟฟ้าต้องเอาสนอนแลกไปสู้ เย่แกบีกอนแกบีกอนใช้ท่า Headbutt แม่งเลย โอ้โหเจอหมัดไฟฟ้า ไอสัตว์ทำไมเราติดแต่สถานะไฟฟ้าวะ โอ้โห ดู Headbutt Headbutt ครับ มันโจมตีแรงครับ Headbutt นะคาร์บิคอนเป็นอะไรที่โกงมากเลย เพราะว่าทั้งเรื่องทั้งคะแนนโจมตีของมัน แล้วก็คะแนนป้องกันมันเนี่ยเยอะมากครับ เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เกมมันจะสร้างมาทำให้มันโกงๆแบบนี้ทำไม แต่คาร์บิคอนก็มันเก่งเนี่ยมันก็จับยากครับแม่มันก็เป็นความ ต้องเป็นความเท่าเทียมของมันครับ เออ ตายไปซะ เย้คาร์บิคอนเลเวล20 well เนี่ยแกก็ครับมีเบสแล้วฉัน that I do let's go ไปยิมที่2เลย โอเค ไปดีกว่า back ไปหนึ่งต้องเปลี่ยนโปเกมอนก่อน เอาเกียร์ดอยขึ้นเป็นโปเกมอนหลักไปก่อนนะ แล้วเจอไอ้คาร์ลอสแบงเตอร์ โอ้โห เจอธาตุพืชพืชเลย กัดแม่ง it's not very effective เออ เจอเมกาเดียนไอสัตว์ เออ Tackle เดี๋ยวอีกแล้ว Stun Spore อีกแล้ว มันจะอะไรนักหนาวะ โอ้โห ไม่สงสารกูเลยยังไง โอ้ไม่งอวะแหละ โอ้ เผาแม่งเลย Stun Spore อะไร ไอสัตว์ท่านี้อีกแล้วอ่ะรู้มันดิทำกับกูอย่างนี้กูเลิกเล่นเกมนี้แม่งเลยสัตว์ เดี๋ยวคอยดูไอ้นี้แม่งใส่ Stun Spore อีกแม่สปีดสเตน Ember เผาแม่ง critical โอ้ดีมากเลย โอเค ต่อไปแม่งโรเซเลีย นะ Stun Spore ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ Poison Sting โอเคกลับมา เอเวล31เย่ไปต่อ อยากถึงเมืองไวต่อไปไวๆยังเลยอันนี้อะไร Super Potion ไอสัตว์ โคตรมีประโยชน์แล้วนั่นน่ะ Dive Ball มา เอามาทำไมเราไม่ได้ดำน้ำ โอ้ ขี้เกียจสู้แล้วอ่ะ วูเปอร์ กัดแม่ง กัดแม่งแล้วก็จับ พอมึงพอมึงพอมึง จับ มันไส้จับแม่งเลย วูเปอร์ครับ ไอ้นี่เทรนเนอร์อย่างนี้ขี้เกียจสู้ โอ้ยังไงก็ต้องสู้ครับไอตัวนี้หลบไม่ได้ เนี่ยโอ้ไอนี้มันใช้โอ้ยใช้ธาตุดินเว้ยโอ้มันแพ้ กัดแม่ง ไอสัตว์ติด paralysis กัดด้วย double kick อะไรกัดแม่ง แบ็คแป๊บนึง โปเกมอน ดูดิ ไอ้เหี้ยเต็มหมดไปเลยเต็มหมดเลย paralysis โอ้ ใส่ท่า Water Gun นี่แน่ แรงอยู่ใช้ได้ ดูเอากลับมาโอ้โหฉลาดครับมาเอาธาตุพืชไปสู้ มากูเอาธาตุไฟไปสู้เหมือนมึงแหละมา เดี๋ยว เผาแม่ง เผาแม่งโอ้ติด paralysis อีกโอ้ no paralysis ไอ้สัส แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งที่มันทำให้เราแบบไม่ติดพิษ ดีตรงไหนวะ เราโจมตีไม่ได้ เผาแม่ง เยี่ยม เจล19เราสนอแหลกเวล21ต่อไปนี้โรลิน่า เอาโคนเอาไปสู้เหมือนเดิม ต้องสู้อย่างมีความชาญฉลาดครับ double kick อะไรมันติด paralysis อีก เดี๋ยวครั้งหน้าซื้อยาแก้พิษมาตุนละ อย่างนี้มันอยู่ไม่ได้นี่ตัวต่อไปมันตัวอะไรวะอ่านไม่ทัน ช่างแม่ง สกิปบูม แพ้ธาตุครับตัวนี้ ไอสัตว์ เดลิซีด ตัดแม่งแต่ยังสู้ได้ถ้ามีท่าคัดมันก็จะแรงอยู่ ตัดแม่ง นี่มันก็เราตัดมันก็ดูดอ่ะดูดิ จะตายไหมเนี่ยปล่อยให้แม่งตายเถอะ <laughs> สัส ตายไปบ๊ายบายแป๊บหนึ่ง <coughs> กระดกน้ำแป๊บ ไป ดีขึ้นหน่อย สามเรื่อง ไปสู้นะ เผามันเลย แม่งวาง resist ไปอีกแล้ว ครับ ดูครับ มันเอาเปรียบเรามากเลย โอ้โน เผามัน มันจะเผาเอ้ยมันจะเยอะไปแล้วไว้นี่ โอ้โห ไอ้โปเกมอนกากาอันนี้มันมาทำให้เราตายเรามันเสียศักดิ์ศรีนะเว้ยโอ้โห resist ดูนี่ครับคูเพนเนอร์มันฉลาดมากเลยเห็นไหมดู มันรังแกเราอย่างนี้เนี่ย เห็นบัตร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น